ีาสวัสดีค่ะพบกับช่องของมิน่ยกแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจากฟอลอริดาแล้วนะคะเราก็กลับมาอยู่ที่รัฐจอร์เจียนะคะแล้ววันนี้นะคะหลังจากที่เราไปอยู่ฟอลอริดามาเดือนหนึ่งนะคะตู้เย็นของเราก็คือไม่มีอะไรเลยโล่งว่างเปล่านะะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เลยจะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียนะคะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีที่เขาขายข,ายของเอเชียด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างราคาของประมาณเท่าไหร่คนไทยมาอยู่นี่มีของกินเยอะไหมอะไรเงี้ยค่ะไปดูกันค่ะมาถึงแล้วนะคะนี่าจจลานจอดรถของซูเปอร์มาร์เก็ต เรามาถึงแล้วนะคะชื่อว่าซูเปอร์เอชมานนะคะเดี๋ยวเราเดินไปเอารถเข็นกันครั่มาถึงแล้วนะคะ<ม>จะเป็นสาหลายต่างๆของเกาหลีเยอะแยะเลยค่ะ<ม>จะเป็นขนมขนอมอันนี้อร่อยมากขอขออิบถุงหนงคือ มีนาะต้องทำขวบเปียส่งลูกค้าด้วยนะคะวันนี้ก็เลยมาหาซื้อของทำปวบเปียส่งลูกค้าด้วยแต่เราไปดูกันค่ะว่าเราซื้ออะไรกันพร้อมมาขายด้วยนะคะทุกคนหมวอไทยนี่ยี่สิบสี่เหรียญยี่สิบห้าเหรียญเราคนไทยอันดับแรกมานะคะเราก็ต้องมาซื้อพริกใช่ไหมคะพทีเ่เรานะได้มาอันนี้ราคาหกเหรียญยี่สิบเก้า ผักต่างๆคะผักไทยผักเกาหลีผักเอเชียแค่หลอดโหระพาไทยแพ็กจะประมาณสามเหรียญสี่สามสี่เหรียญแครอดถุงห้าเหรียญเอาไปอันนี้ถุงเล็กถุงละเท่าไหร่ถุงเล็กถุงละ0ูนจุดแปดเก้าเหรียญนะคะเอาไปสองถุงถุง สองถุงนะคะปีไว้ทำปรับเปียให้ลูกค้านะคะอะันนี้ละอันละหนึ่งหนึ่งเหรียญก็บาทสองเหรียญใหญ่ขนาดนี้นะคะ่ะมะม่วงนะคะอยากกินมะม่วงแบบมะม่วงเขียวๆที่มันยังไม่สุกอะ่ะไว้ทำยำมะม่วงกินอ่ะทุกคนอันนี้ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะกินมะม่วงสุกกัน,นะคะ่ะมะม่วงเขียวๆเหมือนบ้านเราเขาไม่ค่อยกินกันอเอาไปลูกนึงนะคะ ราคาต่อปอนนะคะราคาต่อเพาวโอ้โหลูกใหญ่มากเอาลูกนี้พอดีนี่แหละกำลังกิน ผลไม,ม้เมื่อเขือไทยก็มีนะคะเมื่อเขือไทยดูท่าจะแก่แล้วทุกคนสีมันเข้มมากเลยไม่เอานี่พวกบวบมะระอะไรก็มีัวปียังมีเลยัวปีก็มีนะคะคานาก็มีนะคะทุกคนอุ้ยอยากกินคานาเออเอาคานาไปดีกว่าคานาเกินอันนี้มันคานะคะทุกคน ไข่เค็มก็มีนะคะไข่เค็มไข่เค็มจากจีนจากเวียดนามไข่เยี่ยาวมาอะไรอย่างเงี้ก็มีซุกเปอร์มาเก็ตอเอเชียชอบมีกระเทียมปอกเปลือกอั่นี้ไว้ให้นะคะสะดวกดีเอาไปอันนึงแล้วก็ถัวถ่วถั่วงอกเอาถุงหนึ่ง ข so ้าวนะคะข้าวถุงเล็กถ kind of really? so ุงล้าประมาณหกเหรียญนะเป็นข้าวหอมมะลิแต่ว่าวันนี้จะมาหาข้าวเหนียวว่าข้าวหอมมะลิที่บ้านเรามีสองถุงใหญ่แล้วนะคะวันนี้จะมาซื้อข้าวเหนียวกิมจินะคะทุกคนใครชอบกิมจิมาอยู่เมกาไม่มีอดนะคะเพราะที่เนี่ยเป็นซูเปอร์เกาหลีใช่ไหมคะกิมจิก็เลยจะเยอะมากเมื่อกี้มีกิมจิใช่ไหมคะตรงนี้เป็นโซนเครื่องเคียงเกาหลีหมดเลยนะคะใครชอบกินเครื่องเคียงเกาหลีก็คือชอบมากวิาชอบมาก อร่อยมากแถวนี้คือแบบเป็นเครื่องเคียงเกาหลีที่เขาทําเสร็จเรียบร้อยแล้วมีแพ็กเล็กๆแบบนี้ก็มีเนี่ยนีย่มยชอบกินอันนี้มากอะสองกินเกาหลีผมว่าหมูเกาหลีค่ะทุกคนดูดิอุ๊ยอยากกินอ่ะ ขาหมูแบบนี้แล้วก็เป็น,ปน,ปนแบบสไลด์แบบที่คนเกาหลีชอบกินเครื่องปรุงต่างๆของเกาหลีนี่เป็นโซนเนื้อหมักเกาหลีนะคะคนเกาหลีชอบกินบุกเนื้อย่างอะไรอย่างงี้ใช่ปะ่ะอันนี้เป็นโซนเนื้อหมักของเกาห mm hmm. นนลาีโซนเนื้อแช่แข็งเนื้อสไลดดอะไรอย่างงี้เดน่ากินมาก อันนี้เป็นโซนเนื้อนะคะโซนเนื้อสัตว์มีทุกอย่างมีเนื้อแช่แข็งแล้ววันนี้เราจะมาซื้อเนื้อหมูสับไว้ทำไว้ทำปอกเปี๊ยะให้ลูกค้านะคะหมูสับไว้ทำปอกเปี๊ยะให้ลูกค้าทงแล้วเลยเอาไปสองพอไหมนะลูกค้าสั่งปอกเปี๊ยะเจ็ดสิบห้าชิ้นเราก็เอาไปเสือ ไปทำกินเองอยากกินผัดก,กะเพรานี่นะชูบินาะชอบกินมากสะโพกไก่เขาเอากระดูกออกแล้วนะคะมีแต่สะโพกล้วนๆเ,นเอาไปราคา6เหรียญน,นะคะอนะะสนอ,อาหารแช่แข็งมีมีทุเรียนแช่แข็งด้วยทุเรียนแช่แข็งา1 8เหรียญน,นะคะอันนี้เป็นขนมแช่แข็งมะม่วงแช่แข็งข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะทุกคน การจะหาลูกชิ้นลูกชิ้นแบบบ้านเราอะยากแต่จะมีก็จะมียี่ห้อนี้ที่อร่อยลูกชิ้นเอ็นอันนี้แล้วยี่ห้อนี้อร่อยมากทุกคนถ้ามาอเมริกาอยากให้ลองกินยี่ห้อแบงคอกอุ้เกาหลีอะไรเงี้ยมันดูอะไรพวกเนี้ยเกี๊ยวซาบของแช่แข็งมีหมดทุกอย่างนะคะไม่ต้องกลัวว่าอดอ,อาหารเอเชียอันนี้เกี๊ยวกุ้งซีพีก็มีนะคะทุกคนนี่เรามาหา แผ่นหอ่อปอเปียลลูกค้าสั่ง75อันเอาไป4ถุงไป4ถุงอันนี้มันถูกแตคนของแช่แข็งแผ่นเกี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะที่ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นอาหารเอเชียหมดเลยของแช่แข็งแบบเอเชียเกี๊ยวบะหมี่ กอกอีสานด้วยนะคะทุกคนเขาเขียนว่าไส้กรอกลาวเลงมันก็คือไส้กรอกอีสานนั่นแหละอร่อยนะพอ่อเมียชอบกินแต่ว่าเรามีของที่จะกินเยอะแล้ววันนี้ใช่ค่ะไส้กรอกอีสานเราไม่เอามาอ่อนแหนนะคะอีแหน่คุยนอันแพงมากเลยนะทุกคนแหนมอะอันแค่นี้อันละห้าเหรียญนะทุกคนอเอาอันเดียวพอมอันแพง ปลาแช่แข็งนะทุกคนปลาทูก็มีนะเนี่ยปลาทูก็มีไม่ต้องห่วงใครชอบกินปลาทูเป็นแบบใบเตยแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยหาพวกซอสไทยกันนะคะแล้วก็ข้าวเหนียวที่เรายังไม่ได้ซอสไทยอ๋อน่าจะเป็นลูนี้ขอไปยี่ห้อน,นี้อร่อยมากเหลืออยู่ขวดเดียวว่าจะเอาขวดใหญ่ขวดใหญ่ก็ไม่มีอ่ะเอาขวดเดียวนี่แหละ ซอสหอยนางนมตาแม่ครัวนะคะต้องมีชิ้วขาวใกล้หมดแล้วเอาไปด้วยเพราะเราต้อ,องทำเยอะซอสักขาวทองต้องมีค่ะผักเขียวตัวนี้จะเป็นโซนอาหารสำเร็จรูปนะคะก็จะมีพวกกะทิอาหารกระป๋องอะไรเงี้ยมีพวกแกงเขียวหวานแกงซุปต้มยำอะไรเงี้ยมีน้ำใบเตยมีของเวียดนามของ อืด้วยมีแบบพวกปลากระป๋องน้ำพริกกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยอรดอยอสายเกาหลีขึ้นใครชอบเกาหลีนะมีให้ทุกไซส์เลยค่ะซอสเกาหลีเป็นเส้นขนมจีนอบแห้งย่อนีชชอบมากชอบสุดๆต้องซื้อเจอทีไรต้องซื้อเป็นยี่ห้อ Asian Base นะไม่รู้เป็นของไทยของเวียดนามแต่อร่อย มาม่าต้มยำกุ้งค่ะสายดีหมักเกลี้ยงค่ะหลือแค่นี้แลก็บะมี่อินโดก็มีโกเล้งชอบบะหมี่โกเล้งรสนี้มากองเอาขั้วแบบครับนี่จะเป็นโซนซีฟูด้ดเป็นๆที่ไม่ใช่แช่แข็งนะคะปกติไม่ค่อยซื้อถ้าไม่ค่อยซื้อของสดแบบพวกนี้เพราะ มันทําแล้วมันมีกลิ่นอะทำแล้วต้องแบบต้องทําซื้อไปแล้วต้องทําเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเอาอันอเนี้ยแพ็คใหญ่ประมาณสี่เหรียญนะคะประมาณกี่ละกี่อ้อยสี่เหรียญมาซูเปอร์เกาหลีทั้งทีนะคะเราต้องมาซื้ออาหารเกาหลีนะคะเดี๋ยวเราจะไปอยากกินอาหารเกาหลีมากเราไปซื้อร้านอาหารเกาหลีกัน มีอาหารหลายอย่างเลยนะคะอาจมาบอกว่าหมดแล้วนะคะออ,ออดก,กินอาหารเ<ม>กาหลีนะคะวันนี้เสียใจโซนสาหร่ายเกาหลีนะคะคนเกาหลีชอบกินสาหร่ายกับข้าวอะไรเงี้ยดนดๆอันนี้เป็นสาหร่ายทั้งแผงเลยคะ่ะส่วนอันนี้จะเป็นโซนผงปรุงรสต่างๆมีของไทยด้วยนะนี่เป็น ผงแกงกะหรี่อันนี้แกงกะหรี่รสเผ็ดของมินานะคะใช่อันนี้จะเป็นผงพวกผงปรุงรสของไทยก็มีนะคะทุกคนเนี่ยนนจะเป็นผงหม,มักสเต๊ะผงหม,มักหมูแดงผงทำแหนมเนี่ยของของไทยมีหมดเลยอันละประมาณไม่เยอะมาก ออเออราคาประมาณไม่แพงมากผิดผนต่างๆมะขามเปียกก็มีอยากมะขามเปียกขนานมก็มีค่ะทุกคนจะเป็นโซนขนมเอเชียนะทุกคนมีมีหมดเลยเห็นปะรอมมะขามบ,บ้านเราก็มีคาราโมโจ้ก็มี ของกินแล้วนะคะเขาก็จะยังมีพวกของใช้พวกของใช้เอเชียที่เขาที่เอเชียใช้อะกละมังถังเตาปิญญา้งย่างแบบของใช้ที่คนเอเชียใช้อะ่ะทุกคนขันเนี่ยขันก็มีนะเลยมีหมดทุกอย่างหม้อซึงซ้งซึ้งนึ่งกระมังหมอ้อเนี่ยหม้อก็วย กว่าของใช้เกาหลีนะคะของใช้ต่งตางๆกระปุกข้าวอะไรเงี้ยช้อนส้อมมีหมดเลยของเกาหลีระพะอะไรเนี้ยมีหมดนะคะหม้อหมูข้าวแบบคนเอเชีย ดูิ ved. ราคามอลลูไปตั hmm. also, the mm ้ง30ดอลล์นะทุกคนดูดิเครื่องสำอางเกาหลีก็มีนะคะดูเครื่องสำอางเกาหลีแผ่นมาร์กน่าอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยหม้อก๋วยเตี๋ยวที่เขาขายนะคะทุกคนใครอยากขายก๋วยเตี๋ยวมีหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านอาหารพวกนี้มีก่อนโควิดมีแต่ว่าพอโควิดมาเขาก็แบบ ปิดกันเหลือร้านร้านเกาหลีร้านเดียวั้นนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นคนคนเกาหลีนะทุกคนดูดิข้างในเสื้อผ้าถูกมากไม่แพงค่าเดี๋ยวเราไปจ่ายตางกันแล้วก็ดูกันว่าทั้งหมดเท่าไหร่ นี้นะคะเราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเราก็กําลังนั่งรถกลับบ้านแล้วเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราซื้อของไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะซื้อของไปทั้งหมดเอ่อหนึ่งไม่รู้จะเห็นไหมเห็นปะประมาณ155ดอลลาร์นะคะซึ่งปกติเนี่ยมีนาจะซื้อของอาทิตย์2อ,อาทิตย์เนี่ยประมาณ100ดอลไม่เกินนี้นะแต่ว่าครั้งนี้คือเราไมตู้เย็นเราไม่มีอะไรเลยแบบ ว่างเปล่าโล่งทุกอย่างไม่มีอะไรเลยก็เลยซื้อของเยอะกว่าปกตินิดนึงบวกกับที่ต้องทํเป่าปียส่งลูกค้าด้วยก็เลยจะค่อนข้างซื้อของเยอะนิดนึงแต่ว่า155ยดอนเนี่ยเราจะอยู่ได้ประมาณ2 3สามอาทิตย์เลยนะคะคือแบบอยู่ได้เหลือเฟือเลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะคะคราวหน้าเราไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ